สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย มาพร้อมข่าวแซ่บเวอร์งั้นมากดไลค์ให้กับข่าวแซ่บเวอร์ช่วงแรกกัน
มีข่าวปริศนาอักษรย่อดารามาให้ทายกันอีกแล้ว นักร้องดอเด็กชวนเพื่อนนักร้องกอไก่ไปปาร์ตี้สวิงกิ้งพร้อมกับแฟนสาวของทั้งสองหนุ่มทำเอาหลายคนอดคิดไม่ได้ว่าอาจจะเป็นหนุ่มโดมกับหนุ่มก้องกรุณได้เจอตัวหล่อขั้นเทพเลยต้องให้ช่วยเคลียร์ข่าวนี้ด่วน
จริงๆโดนมาหลายข่าวนะ แต่ผมว่าข่าวนี้นี่รับไม่ได้อะ <laughs> โอ้ยไม่จริงแน่นอนฮะน่าเกลียดมาก
ค่ะ
คือผมไม่ได้ออกไปกับก้องไหนนานแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก้องเองนี่ก็คงไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้เช่นกันยืนยันได้ เพราะว่าผมกับก้องเนี่ยเป็นเพื่อนสนิท
ค่ะ
มีแต่โทรให้ผมไป featuring เพลงเนี่ยมีแต่ไป feat อย่างอื่นเนี่ยไม่มีฮะ ไม่ต้องห่วงเลยอันนี้
ค่ะท้อบ้างไหมคะพี่โดมโดนข่าวแบบนี้อะไรเงี้ย
ไม่ท้อเลยครับ เพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงที่ผมทำ
อืม
ถ้าผมทำสิผมถึงจะเครียดผมถึงจะท้อ อันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เราทำเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปเครียด
โมเดิร์นไนน์ยังคงเดินหน้าเป็นผู้นำรายการเรียลิตี้อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดได้เปิดตัวรายการแฟชั่นเรียลิตี้เฉลิมพระเกียรติรายการแรกในประเทศไทย ทอฟ้าผ้าไทย พร้อมเผยโฉมนักออกแบบรุ่นใหม่ไฟแรง 12 คนสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบ โดยมีนกสินใจมารับหน้าที่เป็นพิธีกร ออกอากาศทุกคืนวันอาทิตย์เวลา 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่ง เริ่มตอนแรกวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ สาวแพนเค้กที่มาร่วมงานนี้ด้วย ซึ่งเดิมทีมีรายชื่อหนุ่มเป้มาร่วมงานนี้เหมือนกัน แต่ติดงานเลยไม่ได้มา ไม่รู้ว่าแพนรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
อ๋อแพนทราบแค่ในส่วนของแพนค่ะ
อ๋อก็คือเราไม่ได้รู้เลยว่าคนอื่นจะมีใครมาบ้างหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
แต่ว่าวันนี้เป้บอกว่าติดงานอะไรเงี้ยเขาก็ประกาศแล้วว่าไม่ได้หนี
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
อ่าฮะค่ะน้องแพนยังร่วมงานกับเป้ได้ไหมยังไงลูก
ก็ยังทำงานปกติค่ะ
อืมยังไงก็ได้
กลายเป็นประเด็นจนได้เมื่อในละครมารยาริษยา มีฉากที่พิงกี้ถูกบีน้ำทิพย์อัดคลิปเสียงที่โต้ตอบกันออกมาแฉ ไอ้ยะทำเอาคนดูนึกถึงคลิปเสียงสนทนาระหว่างพิงกี้กับธัญญาที่เคยตกเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาทันที เอ๊ะ บทละครกับชีวิตจริงมันช่างคล้ายกันจัง
มันก็คือละครแหละค่ะ มันก็ต้องมีเขาเรียกว่าการเขียนบทบาทให้มันเข้าถึงค่ะ บางคนอาจจะคิดหรือว่าโยงเข้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ห้ามกันไม่ได้เพราะมันเป็นละคร
อืม ค่ะแต่เราก็ไม่ได้อะไรใช่ไหม
ไม่ค่ะ ผ่านมานานแล้วค่ะ
เมื่อค่ำวานนี้ได้มีงานฉลองสมรสของผู้จัดการประกวด KPN Award ทางโมเดิร์นไนน์ กรณ์ ณรงค์เดชกับเล็กณพาภรณ์ทายาทโรงแรมสวิสโซเทลนายเลิศปาร์ค งานนี้เจ้าบ่าวจัดแหวนเพชรเม็ด ป้ง5กะรัตมาให้เจ้าสาวคนสวย โดยงานจัดขึ้นอย่างหรูหราที่โรงแรมของฝ่ายหญิง มีคนในแวดวงไฮโซและวงการบันเทิงไปร่วมยินดีมากมาย บอสนิชอรพันธ์วัชรพลที่มาพร้อมคู่เลิฟตลอนทัวร์หนูแหม่มและบ๊อบบี้ สาวเจนนี่ที่มากับเจนสุดา และตุ๊กชนกวนันท์ที่มากับน้องแพรวลูกสาว แววๆมาว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้นเยอะ จริงหรือไม่ต้องไปฟัง
เหมือนเดิมจากที่อัปเดตตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ
สงสัยแบบทำไมคะทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะอาจจะสงสัยอย่างแรกๆเลยอาจจะมีสงสัยว่าอ้าวทำไมเราแบบ daddy ไม่ได้นอนกับเราหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีบ้างอย่างเงี้ยแต่เขาก็มันเหมือนโดยปริยายอ่ะเขาก็ชินๆไปอะไรเงี้ยค่ะว่านอนกับแม่หรืออะไรอย่างเงี้ย
พี่ตุ๊กมีการอธิบายกับน้องยังไง
ไม่ได้อธิบายก็เฉยๆอะค่ะก็บอกว่าก็นอนกับคุณแม่ก็ได้ลูกอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ค่ะตอนนี้มีบางครั้งอะค่ะที่เห็นพี่บ๊วยบอกว่าพี่บ๊วยนอนบ้านคุณแม่บ้างถ้าเกิดว่ากองถ่ายเห็นแบบช่วงนี้ถ่ายศาลายาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วกับข่าวเมาที่ว่าหนุ่มบ๊วยตาม follow Instagram ของไฮโซโมคู่กรณี แต่ไม่ยอม follow Instagram ของตุ๊กล่ะ
ไปถามเอ๊ะ <laughs> เรื่อง Instagram ก็น่าจะเป็นเรื่องของโลกเทคโนโลยีเนาะถ้าเกิดว่า ใครอยากรู้เรื่องใครหรืออยากเห็นรูปใครก็คงแบบตามคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแล้วแต่ว่าใครจะอยากตามใครอะไรอย่างเงี้ย
พี่บ๊วยก็ไม่ได้ตามเราอะไรเงี้ย
ไม่ได้ตามเรา
น่าจะอย่างนั้นนะคะน่าจะไม่ได้ตามแหมก็แค่เรื่องตามเองอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาแบบอยากตามหรือไม่อยากตามก็คงเป็นรสนิยมส่วนตัวเนาะก็แบบคงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่ตุ๊กตามพี่บ๊วยไหมคะ
ไม่ได้ตามค่ะ
อ่ะให้ไปพักบ้างอะไรบ้าง ช่วงหน้าข่าวนี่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 รอกระจายค่ะ